สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้องที่กำลังรับชมรับเบิ่งอยู่ทางช่องสาวอังคาร channel ค่ะ มื้อนี้สาวอังคารกะได้มาเลาะป่าเลาะภูคือเก่าหั่นล่ะค่ะ มื้อวานนี้สาวอังคารกะเก็บเห็ดได้นิดหน่อยเนาะค่ะ ฝนตกแฮงค่ะ ไปค่ะ มื้อนี้สาวอังคารกะพาพี่พาน้องมาเลาะป่าอีกรอบเบิ่งค่ะ ฝนกะบ่ค่อยมีเด้อค่ะ แต่ว่าตอนนี้สาวอังคารพ้อเห็ดอีกแล้วค่ะ ไปค่ะ ไปเก็บกับสาวอังคารจ้ะ ไปกันเลยจ้า สาวอังคารพ้อแล้วค่ะ เห็ดก่อแดงจ้า นี่ค่ะ อุ้ย น้ำเต็มเลยค่ะ ตุงเลงเลย พี้ค่ะ อีกดอกหนึ่งค่ะ ไปทางนั้นค่ะ ไปยากแท้เนาะ เนาะสะ อึ๊บ ค่อยๆ ไปเนาะค่ะ เพราะว่าลื่นไหมค่ะ ช่วงนี้ฝนตกแล้ว พื้นลื่นค่ะ พื้นดินลื่นค่ะ มันมื่นนะคะ ต้องค่อยๆ เนาะค่ะ นี่สองดอกค่ะ มัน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 ค่ะ เอิ้นหมู่มาหลายๆ เด้อ ไปค่ะ เก็บเห็ดกับสาวอังคารต่ออีกค่ะ ค่ะ ตะกร้าอยู่พุ้นค่ะ สาวอังคารก็ได้เก็บเห็ดมานิดหน่อยแล้วค่ะ สาวอังคารสิตัดขาค่ะ นี่จ้ะ ใส่ตะกร้าเลย เห็ดก่อเหลืองน้อยจ้ะ แกงแซ่บแกงหวานคือกันเด้อจ้ะนี่ เห็ดก่อนี่จ้ะ เห็ดก่อค่ะ ก่อเหลืองน้อยจ้ะ ไปค่ะ เก็บกันทีละดอกสองดอกไปค่ะ เห็ดไข่จ้ะ โอ้ มีเจ้าของเพิ่นอยู่นำ แบ่งกันกินเด้อ กิ้งกือ นี่จ้ะ ตั้งพะวออยู่ค่ะ คือดอกเดียวไหมค่ะ คือบ่มีหมู่นะเนาะ สาวอังคารคือบ่ได้เป็นหมู่แน่เนาะ นี่ค่ะ งามอยู่จ้ะ นี่ค่ะ ตูมหนึ่งพะวออยู่ ใส่กะต่าเนาะ เห็ดก่อจ้ะพ่อแม่พี่น้องจ้า เบิ่งค่ะ เบิ่ง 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 อุ้ยค่ะ เด้อ เด้อ หนึ่งดอกค่ะ พี้ พี้ ย่างไปพี้อีกค่ะ หนึ่งดอกแล้วเด้อค่ะ เฮ้ย ดีใจหลายค่ะ สาวอังคารดีใจค่ะ ค่ะ กว่าจะได้พ้อเป็นหมู่เนาะ บางหนึ่งก็ได้เทื่อละดอกสองดอกนึงแม่ค่ะ เท่าๆ นี่ สองดอก สามดอกแหนมซอยอย่างสองคันเลยเด้อค่ะมีอีกบ่ สามดอกแล้วสามดอกแล้ว นี่ สามดอกแล้วเนาะค่ะ มาพี่อีกมาพี่อีกค่ะมาพี่อีก พี่ค่ะ วัดค่ะ พี่ค่ะ ดอกที่สี่ของเขาค่ะ เพียค่ะ วืดค่ะสี่ดอกค่ะงามๆเลยค่ะ อุ้ยค่ะ เน้นๆค่ะมื้อนี้ มันมันมันค่ะมันคักแล้วค่ะมื้อนี้ ไปค่ะ เก็บเห็ด ค่ะค่ะ เห็ดความออกค่ะมื้อนี้ค่ะ ใส่ตะกร้าเลย มันแล้วค่ะมันแล้วค่ะมื้อนี้มันคักแล้ว เป็นมุมให้เต็มกระตาเด้อ ไปค่ะ ลุ้นต่ออีกค่ะ เห็ดขาวดินจ้ะ โอ้เปื่อยไม่ได้แล้วค่ะ เบิ่งดอกนั่นดู ดอกข้างนี้ดู ได้บ่ โอ้ดอกนี้ได้อยู่ เห็ดไข่เขียวจ้า พี่น้องเบิ่งซอยสาวอังคารเนี่ยค่ะ ดอกเห็ดไข่จ้ะปื๊ดดอกบักใหญ่ค่ะ มาเก็บเก็บเก็บค่ะ ค่ะ ลองดูความใหญ่ของเพิ่น ตั้งกับบ่อยู่ค่ะ หลุดแล้ว ตั้งกับบ่อยู่นะคะ คุณนะดอกบักใหญ่ค่ะ หาตัดขาค่ะ ใส่ตาค่ะใส่ตาหมานคักหมานคักมื้อนี้จ้ะ ดอกเดียวนี่บ่บานเทเลออยู่โอ้ย โอ้ยเกือบเถาเกือบเถาได้อยู่ได้อยู่ โอ้ย ไงเลยค่ะ ได้อยู่ขาวอยู่ได้อยู่ค่ะ ค่ะหนึ่งดอกค่ะ ดอกงามดีอยู่จ้ะ นี่ อย่างสวยเลยค่ะสวยสียางมาพอเนาะค่ะ สองคันก็ได้อะเก็บเล็กผสมหน่อยไปอีกค่ะ ตัดขาจ้ะ นี่ หนึ่งดอกสวยๆอีกแล้วค่ะ นี่ โอ้ มีแต่ขี้ตมค่ะ ฝนกระเด็นกระดอนใส่ได้นี่เนาะค่ะ แต่ดินเลยค่ะ ถือว่างามอยู่เนาะค่ะ พื้นขาวดีอยู่ค่ะ ตูมหนึ่งจ้ะ ค่ะ ตูมงามๆ เลยจ้า มีตูมเดียวอีกแล้วเนาะ โดนแทะไปเนี่ยหลายเติบแล้วจ้ะ ไป เก็บต่ออีกค่ะ เก็บทีละนิดทีละน้อย เห็ดกอเหลืองน้อยจ้า ตอนนี้สาวอังคารกะได้มานั่งพักกินข้าวกินปลาค่ะ ค่ะ พักเสร็จแล้วก็จะได้เก็บเห็ดต่ออีกค่ะ ก็ไปเลาะเบิ่งเห็ดอีกเนาะค่ะ สาวอังคารก็ได้เห็ดมานิดหน่อยแล้วค่ะ นี่ค่ะ ก็บ่รู้ว่าสิได้เก็บอีกหน่อยอีกหลายปานใดค่ะ นี่ค่ะ ก็ถือว่าได้หลายเติบแล้วเนาะค่ะ ไปค่ะ หายเมื่อยแล้วก็ไปลุ้นเห็ดกับสาวอังคารต่ออีกกันเลยค่ะ ไปกันเลยจ้า วิวงามๆ ค่ะ ยอดเขาเด้ค่ะนี่ มื้อนี้ก็เจอตากับยายสองคนค่ะ เพิ่นมาเก็บเห็ดคือกันค่ะ เพิ่นก็ได้อยู่คือกันค่ะ มื้อนี้อากาศครึ้มเด้ค่ะ อากาศครึ้ม เป็นคือทรงฝนจะตกมาอีกนี่แหละค่ะ เมื่อวานนี่ก็ตกค่ะ เมื่อวานก็ตกแฮงเลยค่ะ ค่ะ ไปค่ะ เดินทางค่ะ ตามล่าหาเห็ดกอแดงต่ออีกเลยค่ะ มื้อนี้อากาศครึ้มดีแท้เนาะ ข้างล่างนี่เป็นเหวเด้ค่ะนี่ ชันลงไปพุ้นค่ะ เหวคักๆ เลยค่ะนี่ พุ้นค่ะ สูงก็สิบ่ท่อตึก 100 ชั้นพุ้นบ่ค่ะนี่ เป็นหน้าผาค่ะ ตรงที่สาวอังคารย่างมานี่สิเป็นหน้าผา ไปค่ะ ไปลุ้นกับสาวอังคารต่ออีกเลยค่ะ มีเห็ดให้เก็บบ่น้อจ้ะมื้อนี้ คือเป็นจังซี่เนาะ คือเป็นมิดซิลีซิลีจังซี่จ้ะ ตุ่มเห็ดไข่ตุ่มหนึ่งค่ะ แนมบ่คักบ่เห็นเด้ค่ะ ต้นไม้บังอยู่ค่ะ ใบหญ้าใบไม้บัง เห็ดไข่เขียวค่ะ สองดอกค่ะ เกือบบ่แนมคักๆ คันบ่แนมคักๆ บ่เห็นอีหลีแล้วค่ะ ใบหญ้าปกเพิ่นเนาะ เห็ดขาวดินจ้า เก็บนิดเก็บน้อยผสมไปจ้ะ สาวอังคารได้มาพ้อเห็ดตาโลจ้า เก็บเห็ดตาโลกับสาวอังคารเด้อจ้า สาวอังคารเอาไปเฮ็ดของหวานกินค่ะ แซ่บคักค่ะ สาวอังคารมากิน แซ่บคักเลย เอาไปล้างดีๆ ค่ะ ทำความสะอาดดีๆ นี่ค่ะ นี่อีก ฝนตก ช่วงนี้ฝนตกชุกค่ะ ตาโลก็เลยออกค่ะ โอ้ บ่แม่นเสียงตดเด้อค่ะ เสียงรองเท้าบูทค่ะ ตาโลจ้า เพิ่นอยู่กับดินก็บ่น่ากินเด้อค่ะ แต่พอเอาไปเฮ็ดกินแล้วก็แซ่บเด้อค่ะ ก่อนสิเฮ็ดกินสาวอังคารจะต้มสุกซะก่อนเด้อค่ะ สาวอังคารจะต้มสุกซะก่อน ต้มสุกแล้วก็จั่งเฮ็ดของหวานค่ะ ใส่กะทิ สาวอังคารมักใส่กะทิสดค่ะ ใส่กะทิสดแล้วก็ใส่น้ำตาลเนาะ ต้มน้ำเชื่อมใส่ เอากิ่งไปใส่แล้วนะ กิ่งคลุ่มๆ อยู่ เป็นคือวุ้นเนี่ยเนาะค่ะเนาะ เป็นคือจั่งวุ้น เป็นคือจั่งอันสาคูนี่แหละค่ะ มาทางนี้ค่ะ สาวอังคารมองมาเห็นอยู่ไสล่ะ แวบๆ เมื่อกี้ เอ้า โอ้ย โอ้ย เนาะ สาวอังคารก็ได้ เกือบขี้ดินมาลอกมาแลกเลย ต้องไปขัดไปล้างเอา เห็ดผึ้งขมขมแล้วจ้ะ แต่ก็อร่อยอยู่ อร่อยคนละแบบ บางคนก็ชอบกินไม่เหมือนกัน บางคนก็ชอบกินขมๆ ชอบเห็ดผึ้งขม กำลังแตกน้อยๆ ไปแจะเพียค่ะ หลายอยู่เด้อค่ะเพีย ไปแจะไปแจะอยู่น้อยๆ ทั้งหลังก็หลายอยู่ค่ะ ส่ำเม็ดสาคูนี่แหละค่ะ น้อยๆ หนึ่ง น้อยเกินก็เอาบ่ทันได้ นี่ค่ะ เบิ่งดู ไปเจาะไปแจะน้อยๆ หนึ่งค่ะแม่ นี่ นี่ค่ะ น้อยๆ น้อยโพดค่ะ น้อยแฮงเกิน เสีย เป็นวุ้นอยู่ไหม น้อย ตาโลจ้ะ ว่าแต่เม็ดสาคูเนาะจ้ะ คือกันเลย นี่ค่ะอีก ไข่จ้า ดอกหนึ่งค่ะ ค่ะ จี่เห็ดไข่ค่ะ ได้ยินเสียงหมอลำบ่ค่ะ อยู่ข้างล่างภูค่ะ สิแม่นเขาเจ้ามีงานอยู่บ้านใดบุนี่ ตาโลค่ะ กองจูนพูนอยู่ค่ะ ดูค่ะ อีกค่ะ อีกค่ะ กองจูนพูนเฮ็ดจุ่มกลุ่มอยู่เนาะค่ะ ไปค่ะ เก็บกับสาวอังคารค่ะ เก็บตรงนี้ก่อนเนาะค่ะ กำลังอ่อนๆ เลยค่ะ กำลังอ่อนๆ เลย เห็ดกอจ้า เห็ดกอแดงจ้า เก็บค่ะ ใส่ตะกร้าเลย เห็ดกอแดงจ้า หนึ่งดอกค่ะ เห็ดกอหนึ่งดอก จะย่างกว่าจะพ้อจ้ะ มื้อนี้ค่ะ เป็นจังไดเนาะ เห็ดคือทรงเงียบๆ แท้เนาะจ้ะ ไปตามล่าเห็ดกอแดงต่ออีกค่ะ เห็ดกอเหลืองน้อยจ้า นี่ค่ะ น้ำเต็มดอกเลย ฝนตกริน กอแดงจ้า หนึ่งดอกค่ะ งามๆ เลยจ้า งามอยู่เด้เนาะค่ะ หักสีแห่งจักซีดแน่ค่ะ ฝนตกห้ำเพิ่น ไปค่ะ หาต่อค่ะ เห็ดกอแดงอีกตุ้มหนึ่งค่ะ ไปค่ะ เก็บเห็ดกับสาวอังคารต่อค่ะ นี่ค่ะ เน่าเลยเนาะ สาวอังคารบ่ได้ค่ะ เอาไว้นี่ละ เอาไว้เพิ่นเป็นเสื้อ ให้ดอกเดียวค่ะ ไป ให้ดอกหนึ่งค่ะ เห็ดไข่ค่ะ เห็ดไข่จ้ะ ขาหัก ได้เวลาสรุปเห็ดของสาวอังคารแล้วค่ะ นี่ค่ะ มื้อนี้ที่ได้ค่ะ นี่เป็นเห็ดตาโล่ค่ะ ก็จะเป็นเห็ดก่อแดง เห็ดไข่ เห็ดขาวดินล่ะค่ะ เห็ดก่อเหลืองน้อยค่ะ แล้วก็เห็ดข่านิดหน่อยค่ะ ค่ะ ย่างอวยอ้อมไกลคือเก่าล่ะค่ะ ก็สงสัยเห็ดก็เริ่มวายแล้วค่ะ เห็ด เพราะว่าเห็ดห่างแล้วค่ะ ก็ห่างเติบแล้วเนาะเห็ดค่ะ เก็บบ่คักปานใดค่ะ บ่ได้หลายปานใดเนาะ แต่ว่าก็ถือว่าได้ละ ได้อยู่ค่ะ ก็เต็มตะกร้าอยู่เนาะค่ะ ค่ะ ก็มักก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กดเป็นกำลังใจให้สาวอังคารแหน่เด้อค่ะ เพื่อพ่อแม่พี่น้องจะบ่ได้พลาดคลิปใหม่ๆของสาวอังคารค่ะ ค่ะ ก็สุดท้ายก็ขอให้พ่อแม่พี่น้องอยู่ดีมีแฮง ร่างกายแข็งแรงสมบูรณ์กันหมดสู่ผู้สู่คนเด้อค่ะ อย่าเจ็บไข้ได้ป่วย เงินทองไหลมาเทมา ให้ร่ำให้รวยเบิดสู่ผู้สู่คนค่ะ อยู่ดีมีแฮงกันเด้อค่ะ ค่ะ สุดท้ายก็ขอกล่าวคำว่า สวัสดีค่ะ